นะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า หมี่กะทิอร่อยอร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเครื่องแกงน้ำยาป่านะคะ เก็บไว้นะคะ ก็จะมีแซลมอน หอมแดงกระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดข่าแล้วก็กระชายนะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกตามชอบเลยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ นี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้มนะคะ ต้มให้สุกประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น พักไว้ให้เย็นแล้วเราก็มาปั่นแบบนี้ ปั่นให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักแบ่งใส่ถุงได้เลยนะคะ ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องทำหลายรอบเนาะ นี่นะคะ เราก็แบ่งใส่ถุงประมาณนี้นะคะ สำหรับ1หม้อนะคะ1หม้อใหญ่เลยเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยากะทินะคะ เป็นหมี่กะทินะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นหมี่กะทินะ ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ ไปผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราปั่นไว้นะคะ ที่เราทำไว้นะคะ ทำใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาเราจะมาทำเราก็มาแยกทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ผัด โอ๊ย โอ๊ย ผัดกับเครื่องแกงให้หอมนะคะ อันนี้เครื่องแกงน้ำยาป่านะคะ เดี๋ยวเราจะผัดให้หอม พอผัดเริ่มหอมนะคะ ผัดให้หอมแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปผัดอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เหลือไว้นิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็ผัดหอม พอ เราผัดเครื่องแกงกับกะทิเริ่มหอมแล้วนะคะ เราใส่ น้ำตาลปี๊บลงไป นะคะ แล้วก็น้ำปลา กะเอานะคะ ใส่น้ำปลา ใส่เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ ใส่ชูรส ใส่ชูรส ชูรสใส่ตามชอบเลยนะคะ นี่ใส่ตามชอบเลย จากนั้นเราก็เคี่ยวให้หอม เติมกะทิลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เติมไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ของเราจะไม่ชอบเข้มข้นมากนะ เราจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ใส่ปลาร้านะคะปลาร้านิดหน่อยนะคะ สูตรนี้เราใส่ปลาร้าด้วยเนาะ เพื่อความนัวนิดนึง ใส่อันนี้ปลาร้าต้มเองนะคะ ปลาร้าทำเองนะ เติมน้ำตาลทรายไปนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อย พอน้ำเริ่มเดือดนะคะเราจะใส่ ลูกชิ้นปลานะคะใครชอบตีนไก่ก็ใส่ตีนไก่ลงไปได้เลยแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็ลูกชิ้นปลาโอ้ยลูกชิ้นปลานะคะใส่ลงไป ต้มให้สุกนะคะ นี่ ต้มให้สุกก็ นี่ค่ะใส่ลูกโดดลงไปนะคะ ลูกโดด ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ นี่สุกแล้วนะ พอเครื่องแกงสุกแล้วนะคะแล้วก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะพอลูกชิ้นสุกนะคะ ชิมรสชาติตามต้องการเลยนี่ค่ะเข้มข้นนัวๆ นี่นะคะ หมี่กะทิของเรา ใส่ลูกโดดไปด้วยนะคะอันนี้ หมี่กะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า หมี่กะทิอร่อยอร่อย